สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถ วันนี้เราจะพามาดูงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น Mitsubishi Pajero Sport โฉมปี 2013 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มกันที่รีโมทเดิมของรถนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รีโมทเดิมไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ รัศมีรีโมทไกลแค่ไหนก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถสั่งเปิดและปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ มือเปิดเดิมแค่บีบ ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ และยังมีสวิตช์เปิดปิดด้านในรถอีกหนึ่งตัวนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดจากในรถได้เลยนะครับ นั่งอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ วันนี้มาติดตั้งให้กับเจ้ารถถังแห่งราชบุรีนะครับ คันนี้แต่งสุดจัดเต็มมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบเซฟตี้กันหนีบ ทุกชุดจะมีระบบความปลอดภัยมาให้นะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางหรือคนยืนขวางทางมันอยู่มันจะหยุดทำงานทันทีนะครับ และดีดตัวขึ้นอัตโนมัติทันทีนะครับ งานติดตั้งเราเก็บงานสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะครับ เบ้าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ชุดแกนโช้คที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ